ข้อที่ 30 ในสภาวะคงตัวของการนำความร้อนผ่านทรงกลมกลวงที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางภายใน 10 เซนติเมตร และเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอก 15 เซนติเมตร ดังรูป มีค่า K เท่ากับ 54 วัตต์ต่อเมตรเคลวิน อุณหภูมิของทรงกลมเป็นไปตามสมการ TR เท่ากับ 12 ส่วน R ลบ 40 จงหาค่าอัตราการนำความร้อนผ่านทรงกลมนี้นะครับ อุณหภูมิ T เป็นฟังก์ชันของรัศมี R นะครับ อุณหภูมิที่ R1 เท่ากับ 12 ส่วน 0.05 ลบ 40 นะครับ เท่ากับ 200 R1 เท่ากับ 0.05 นะครับ R2 เท่ากับ 0.075 อุณหภูมิที่ R2 เท่ากับ 12 ส่วนด้วย 0.075 0.075 ลบ 40 นะครับ เท่ากับ 120 QR เท่ากับ 4 พาย K เดลต้า T หารด้วย 1 ส่วน R1 ลบ 1 ส่วน R2 แทนค่า 4 พาย K เท่ากับ 54 เดลต้า T 200 ลบ 120 เท่ากับ 80 นะครับ ส่วนด้วย 1 ส่วน R1 ก็คือ 0.05 นะครับ ลบด้วย 1 ส่วน R2 คือ 0.075 ก็ได้คำตอบแล้วนะครับ เท่ากับ 8.139 กิโลวัตต์นะครับ ก็ใกล้เคียงกับข้อ 3 นะครับ ตอบข้อ 3 8.143 กิโลวัตต์